สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ezytrade แล้วเนาะ เอ่อ เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงก่อนนะ ขณะที่รอเพื่อนๆมา โอเค เสียงมาอยู่เนาะ สักครู่นะครับเพื่อนๆ ผมลองเปิดปากกาดูก่อนว่าใช้ได้ไหม เนาะ ไม่ติดเนาะปากกาทำไมไม่ติดไม่แน่ใจ โอเคไม่ใช้ก็ได้ นะครับ ไม่ใช้ก็ได้ โอเค วันนี้ ก่อนที่เราจะไปถึง KCE แล้วก็หุ้น daytrade นะ เดี๋ยวผมปิดหน้าผมก่อน เราก็จะมาดูภาพเซตก่อน ภาพเซตนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลยเนาะวันนี้ ลบไปถึง สิบสี่ จุดนะ ตัวที่ควรจะ บวกก็ไม่บวกเนาะ ตัวที่ควรจะบวกก็ไม่บวกนะครับ เอ่อ ตัวที่ไม่บวกก็ลบลงหนักเลย เนาะ อืม นะครับ ก็ จากภาพเซตเนี่ย มันเบรกเส้น downtrend line ขึ้นไปแล้วเนาะ สุดท้ายยืนไม่ไหวเนี่ย ลงมาอยู่ข้างล่าง ปิดต่ำกว่า พันห้าร้อยยี่สิบ ก็ดูไม่ดีนะ แนวรับถัดไปเนี่ยครับ พันห้าร้อยสิบ พันห้าร้อย เนาะ ไม่รู้ว่า จะลงไปแค่ไหนนะครับ ใครจะบวกก็ตามเราลงตลอดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาดู KCE กันสักนิดนึง เขาก็ประกาศงบมาแล้วเนาะ อืม จะเห็นว่ากำไรไตรมาสนี้ ไตรมาสสองนะ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้าน สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านนะครับ งวดก่อนก็คือ year on year เนาะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้าน แต่ดูในนี้มันจะ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เรามาดูนี้ดีกว่านะครับ ผมจะพูดคร่าวๆนะ รายได้จากการขายเนี่ยเทียบ Q on Q นะ ไตรมาสสอง ไตรมาสหนึ่งนะครับ ยอดขายลดลงนะ ได้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งไม่โอเคเลย แต่ต้นทุนขายก็ ก็ลดลงนะ ตาม ตามรายได้นะครับ อัตรากำไรขั้นต้นลดลงนิดหน่อยนะ ค่าใช้จ่ายลดลงไป หกสิบ กว่าล้าน ก็ถือว่าโอเคนะ กำไรสุทธิจากการดำเนินงาน อันนี้กำไรสุทธิจากการดำเนินงานก่อนนะ คือ สามร้อยยี่สิบ ล้าน นะครับ ซึ่งมากกว่าไตรมาสเดิมเนี่ย สามร้อยสิบสี่ ล้าน แต่เอ๊ะ เมื่อกี้ สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเนาะ ก็คือไอ้ส่วน ห้าสิบ กว่าล้านที่เติมขึ้นมาเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบหก นะ กับ สามร้อยยี่สิบ เนี่ย ก็คือ ห้าสิบ กว่าล้านนะครับ ก็มาจาก ตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดู เออ เออผม อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยว ผมต้อง ผมต้องแชร์หน้า หน้านี้ใช่ไหม โทษที โทษที ผมต้องแชร์หน้าจอนี้เนาะ สักครู่นะครับ อ่า โอเค แชร์นี้เนาะ โอเค โอเค โทษที โทษที เกือบอีกแล้ว โอเค เอาใหม่ นี่นะ นี่นะ ลดลง นะครับ อืม แต่ว่ากำไรสุทธิจากการดำเนินงานเนี่ย บวกมาหก ประมาณหกล้านเนาะ หรือว่า เราเรียกว่าแฟลตดีกว่า ก็คือเท่าเดิมนะครับ ก็คือน่าจะเป็น ช่วงที่ย่ำแย่ของเขานะครับ อืม แต่จริงๆเขากำไรทั้งหมดเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน ห้าสิบ กว่าล้านที่โผล่ขึ้นมาเนี่ย ก็คือกำไรจากค่าเงินเนาะ ผมจะดูนะ ตรงไหน นี่ มีเพิ่มขึ้น ในงวดนี้มีผลทำให้การรับรู้รายได้เงินบาทเพิ่มขึ้น ห้าสิบสี่ ล้านนะนะครับ แต่ก็ถือว่ายังดี ที่กำไรสุทธิไม่ลดลงเนาะ ถึงแม้รายได้จะลดลงนะครับ ผมก็หมายความว่ามันแฟลต นะครับ ก็ให้ผลว่าราย รายได้เนี่ยที่ลดลงเนื่องจาก มี มีการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะของลูกค้านะครับทำให้สินค้าคงคลังเนี่ย เพิ่มขึ้นเยอะแต่ในไตรมาสสาม เดี๋ยวผมหาก่อน อย่างไรก็ตาม แนวโน้มความต้องการสินค้าของลูกค้ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นในไตรมาสสามหลังจากได้มีการเบิกใช้สินค้าคงคลังแล้ว นะครับ เออก็ไตรมาสสามอาจจะ เขาอาจจะเห็นอะไรที่ดีๆขึ้นเนาะ ก็เลยถึงเขียนมาแบบนี้ นี่ก็เป็นการดูคำอธิบายงบคร่าวๆนะส่วนอื่นเพื่อนๆก็ไปดูเนาะมันไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกราฟเนาะ โอเค กราฟนะ เดี๋ยวมา stop sharing แล้วใช่ปะ โอเค มาละ ควรจะเป็น KCE นะ โอเค ผมลองนี้ก่อน KCE เนี่ย เอ่อ ที่ผมตีกราฟไว้ในโพสต์นี่นะ มันก็เป็นใน time frame หกสิบ นะ ใครมาเลื่อน โอเค มันจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นแนวรับพอดีนะครับ แนวรับพอดี แล้วก็เป็นแนวรับ วี เอ ด้วย ถ้าเกิดหลุดมาตรงนี้ มันก็จะวิ่งลงมาเนี่ย สี่สิบจุดห้า เนาะ ซึ่ง สองบาทนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สองบาทนี้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อาจจะต้อง ถ้าหลุดแถวๆนี้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า คือผมไม่แน่ใจว่างบที่แฟลตออกมาแบบนี้เนี่ย หรือเอา สี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ได้ มันจะเป็น bottom out ของ ของ ของตัวมันหรือยัง ตรงนี้เลยดีกว่า หลุดคือเลิก เนาะ ผมไม่รู้อารมณ์ตลาดว่าเขาชอบไม่ชอบ เพราะผมเพิ่งจะมาตาม เรื่องของงบ ใน ใน ในไม่นานมานี้นะครับ ก็เลยเราก็จะเอาเทคนิคมาจับว่าถ้าหลุด สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เนี่ยเอาไม่อยู่เนี่ย อาจจะต้องยอมไปก่อนนะครับ แต่จากการที่กราฟมันลงเอาเรามาดู time frame day นะ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครมีของแต่แถวนี้เนาะ อืม ข้างบนเนี้ย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ สี่สิบจุดห้า เนี่ย จะเริ่มทยอยรับเป็นไม้แรกนะ นะครับ แต่การที่มันลงมาเนี่ย มันลงมาตั้งแต่ สิบ เมษาเนี่ย ไตรมาส เนี่ย ตรงนี้คืองบออกนะ งบออกรอบที่แล้วนะครับ มันก็เทพรวดลงมาเลย พรึบ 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 ก็คือแฟลตนะ คราวนี้นะคือ สามร้อยสี่สิบ ล้านนะกำไร แต่พืชคืออันนี้ตกใจนะครับ แล้วก็วิ่งลงมาตลอดเลย หนึ่งไตรมาส นี่สิ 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 ไตรมาสที่แล้วอยู่นี่สิ คราวที่แล้วไม่ลงแล้วว่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 โอเค โอเค ผมดูผิด ขอโทษ ขอโทษ คือมันแยกมาตั้งแต่ ไตรมาสสี่ปีแล้วเนาะ ไตรมาสหนึ่งเนี่ย มันไม่ลงแล้ว สามร้อยหกสิบห้า แล้วมันก็ยืน เนาะ แต่ผมไม่รู้ว่ารอบเนี้ย มันจะยังไง แต่ถ้าเกิดใครไม่มีของเนี่ย ผมมองว่าเป็นโอกาสเก็บสะสมของเนาะ เพราะว่าทาง เค เอส เนี่ยเขาเคยคาดการณ์ไว้ว่า ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์เนาะ เป็นหุ้นใหญ่ที่วิ่งแรงนะครับ ขึ้นก็แรงลงก็แรงนะเพื่อนๆ ถ้าสำหรับใครมีของแถวๆนี้เล่นที่เล่นในสามเหลี่ยมนี้ หลุดอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องออกทางเทคนิคมานะครับ อย่าไปฝืนเนาะ เผื่อมันลงลึก นะครับ ตรงนี้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับผม ทีนี้มาดู หุ้นเมื่อวานเป็นหุ้นไทยคม ที่ได้ให้เดทเอาไว้ เป็นการบ้าน daytrade เอาไว้ นะ ก็เบรกเหมือนไม่เบรกครับ เบรกเหมือนไม่เบรกเพราะว่าตลาดไม่ดีเนาะ อืมก็เขย่าอยู่ข้างล่างตั้งนาน แล้วก็เก็บพรวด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 ขึ้นมาแล้วก็หยุด ไม่ไปไหนไม่ไปต่อแต่ งบออกอีกแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน รู้สึกว่างบจะดีด้วย นะจ๊ะ ผมก็ไม่รู้ว่า ตลาดมันจะเป็นยังไงเนาะต้องรอดูนะครับ เดี๋ยว งบการเงิน ข่าวข่าวต้องไปที่ข่าวเนาะ โอเค สรุปผลการดำเนินงานนะ เนี่ยสี่ร้อยหกสิบห้าล้านเลยนะ ไตรมาสก่อนนี่สามร้อยเก้าล้านนะ จำร้อยสี่ สี่ร้อยห้าสิบหกล้านนี้ไว้นะ เราดู อันนี้ไม่ใช่ไตรมาสก่อนอันนี้คือปีก่อนนะครับ ไตรมาสสองของปีหกห้านะ เดี๋ยวเรามาดู fact sheet ของเขา ว่า คิว หนึ่ง เขาได้เท่าไหร่ เอาดูแค่ไวๆนะไม่ต้องไปเจาะเยอะ แล้วเดี๋ยวเล่นตามกราฟเอานะครับ โอเคกำไรสุทธิเฮ้ยไตรมาสหนึ่งแม่งแปดสิบเก้าล้านว่ะ แปดสิบเก้าล้าน เดี๋ยวเมื่อกี้เท่าไหร่ สี่ร้อยห้าสิบหกล้านนะเพื่อนๆ เกิน ไม่น่าหล่ะมันยืนแข็งขนาดนี้เนาะ นี่นะแปดสิบเก้าล้านนะ โอ้โหอ่ะเอาซะหน่อยเอาดูกราฟซะหน่อยผมไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดโดดไหม ถ้าเกิดโดดถ้าสมมติใครไม่มีของนะแล้วเปิดโดดมาเบรก สัก สิบสองจุดสาม มันก็น่าวัดนะ แล้วถ้าเกิดมันตบลงมาเล่นกรอบเดิมเราก็ขายออกไปนะครับแต่ถ้ามันวิ่งไปเลยคุณก็ถือไปเนาะ สิบสอง สิบสามจุดสอง สิบสามจุดสาม เนี่ย พอสู้ได้นะ เออแต่ถ้าเกิดไปเปิดไป สิบสามจุดหก สิบสามจุดเจ็ด ไม่ไหวว่ะมีโอกาสโดนขายใส่ นะ ก็ผ่านไปไปเล่นตัวอื่นรอมันย่อก่อนก็ได้นะครับ โอเคทีนี้มีอะไรเอ่ย ก็อ้อมีหุ้นหนึ่งตัวผมให้เดทเทรดเป็นหุ้นเล็กนะ เล่นแบบ สนุกสนุกนะครับ หุ้นตัวนี้ก็เป็น ทำน้ำยา ทำความสะอาดฆ่าเชื้อที่วิ่งเกี่ยวกับพวกโรงแรมเนาะวิ่งเข้าโรงแรม นะครับ ก็ ค่อนข้างดูดีนะค่อนข้างดูดีนะเดี๋ยวผมจะมี indicator อีกตัวหนึ่ง นะครับ ชื่อ buying selling volume นะเพื่อนๆเพื่อนผมไปดูคลิปมานะก็เอามาทดลองใช้นะครับ ใช้ยังไงนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเห็นแท่งเขียวนี่นะ เห็นแท่งที่มันเป็นสีเขียวเนี่ยนะ เนี่ยแท่งเขียวให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเลขเขียวตรงนี้นะห้าสิบ นี่คือ volume ซื้อนะนี่คือ volume ขายนะ และนี่คืออัตราส่วนนะ ถ้าเกิดเป็นแท่งเทียนเป็นแท่งเขียวแบบนี้ นะครับ แล้ว แท่งของตัว indicator buying selling volume เนี่ย มีอัตราส่วนซื้อคือ เพื่อนๆดูตามนะ เจ็ดสิบแปด แท่งนี้แท่งนี้ เจ็ดสิบแปด คือถ้าเกิดว่ามีอัตราซื้อ buying เกินเจ็ดสิบห้าขึ้นไป selling ต่ำกว่ายี่สิบห้าลงมา และอัตราส่วนเนี่ยคือสองขึ้นไป ให้ซื้อราคาปิดก็ได้ครับหรือราคาเปิดวันพรุ่งนี้ แล้ว stop loss ไว้ที่ low ของของแท่งวันนั้นน่ะ เห็นภาพออกไหม เนี่ย เราก็จะ stop loss ไว้ไว้ low ของแท่งวันนั้นอันนี้คือ ทดลองใช้นะเพื่อลองไปทดลองใช้ดูนะ เอาใหม่นะแท่ง volume เนี่ยของ buying selling volume เนี่ย ถ้ามีอัตราส่วนซื้อ ดูตรงนี้นะดูตรงนี้นะตรงนี้นะซื้อคือฝั่งซ้ายนะขวานะนี่คืออัตราส่วนนะถ้ามี volume ซื้อเกินเจ็ดสิบห้า ต่อยี่สิบห้า volume ขายเนี่ย แล้วอัตราส่วนคือสองขึ้นไป ให้ซื้อเลยมันอาจจะมีย่อบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าไม่หลุด โลของแท่งนั้นน่ะ ราคาของแท่งนั้นก็ ไม่ต้อง stop loss ก็ถือขึ้นไปนะครับแล้วก็ไปขายข้างบนเนาะ โอเค indicator ก็ดูดีหมดนะ ตัวนี้ก็เพิ่งยิงมาหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งสองแท่งนะครับก็มีโอกาสเดี๋ยวผมวัดให้ โอกาสเป็นเวฟสามเนาะ ขึ้นมา ถึงเป้าพอดีเป๊ะ โอเค พรุ่งนี้ ถ้าเบรกแถวๆนี้นะ เพื่อนก็จัดกันไปเลยครับ นะเอาแค่นี้พอนะ สองจุดสามสอง นะ สองจุดสามสอง นะ นะครับ อืม ก็ลองดู แล้วดูว่า สองจุดสามหก ตื้อไหม เดี๋ยวมาลองมาดู time frame หนึ่งชั่วโมงก่อน โอเค นี่นะมันก็ยังติดต้านอยู่เนาะ มันยังติดต้านอยู่เนาะ แนวรับแนวต้านมันอยู่กรอบนี้นะ ครับ เนี่ย มันจะวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ยก่อนที่มันจะเบรกขึ้นไป ถ้ามันจะเบรกนะ เพราะ volume เปิดหัวมาเนี่ยหนึ่ง เปิดหัวมานี่เยอะนะ ดู time frame ย่ออีกที โอเค มันออกข้างแล้วนะ เพื่อนๆเห็น volume ด้านล่างนี่ไหม โอ้โห คนทนดูผมหนึ่งคนนี่ ค่อนข้างมีความพยายามเนาะ เพราะผมเข้าใจว่าช่วงนี้ตลาดมันแย่ มันไม่ค่อยมีใครอยากดูหรอก อืม แต่ว่าในฐานะเทรดเดอร์เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆเนี่ยมัน break volume profile ขึ้นมาแล้วเนี่ย volume profile คือตรงนี้เนาะ สองจุดสามศูนย์ เนี่ย คือมันออกข้างมา ยึกๆมาออกข้าง ยิง ย่อ ออกข้าง ออกข้างมา ออกข้างมา จนมาเบรกแท่งนี้นะ มี volume นะ เห็นไหม เห็นไหม แท่งนี้นะ ใช่ป่ะ มี volume นะ แล้วก็ยืน ยืน พรุ่งนี้ถ้าเบรกกลับไปอีกเนี่ย ก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะ แล้วก็วันนี้มันยืนได้แข็งด้วย กว่าชาวบ้านเขา นะครับ ก็มีสองตัว ไทยคมตัวเดิมเนาะ ไทยคมที่ผมปาออกไปแล้วนะ ผมปาออกไปแล้วนะ เพราะว่า daytrade ผม ถ้าตัวไหนซื้อแล้วมันไม่ไปก็ผมจะ จะปาออกไปก่อนนะครับ อืม จะปาออกไปก่อน เนาะ แต่ถ้า เปิดโดดไม่ไกล ก็พอไหว แต่ถ้าเปิดโดดไกลๆ ก็ ผ่านเนาะนะครับ อืม ก็ยังไงก็อย่าลืมเอาไปเฝ้ากัน ประพัด ประพัดนะ อ๋อ มีอีกตัวแถม โอเค ที พี เอส ตัวเดิมเลย ปึ๊บ อ่ะ ดู time frame day ก่อน อ๋อ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ที พี เอส ตัวนี้ ตัวนี้ อ่า อ่า วันนี้แม่ ถ้ามันเบรกหัววันนี้นะ ก็น่าซัดนะ เออ ก็น่าซัดนะ มันไม่เบรกนะ มันไม่เบรกดูก่อน อ่า ยัง ยังอาจจะยิงได้สักแท่งหนึ่งหรือ หรือเปล่าไม่รู้นะ หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดู time frame หนึ่งชั่วโมงก่อน อ่า โอเค เห็นไหม มันยิงขึ้นมา ออกข้างสวยเลย ออกข้างสวย ดู time frame สามนาทีนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาหาจุด จุดซื้อ นี่นะ เห็นไหม volume นี่สูงทั้งนั้นเลยนะ ที่มันซื้อขึ้นมา อันนี้คือของเมื่อวานนะ เสร็จแล้ววันนี้ออกข้างนะ โอเค ปิด ปิดที่ high เท่าเดิมเลยว่ะ พรุ่งนี้ถ้าย่อก่อนอาจเป็นโอกาสเนาะ แต่ถ้าไม่ย่อเนี่ย คือถ้ามันย่อเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้เว้ยเพื่อน มันจะเล่นง่าย ผมจะใช้คำว่ามันเล่นง่าย นะ มันจะเป็นแบบนี้ เงี้ย แล้วถ้าเบรกปึ้ง เนี่ย เราก็ซื้อตรงนี้นะ ใช่ป่ะ มันก็เล่นง่ายไง แต่ถ้าเกิดไม่ย่อ เราก็ต้องดูว่า เราจะกล้าซื้อตรงนี้ไหม นะ อืม มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ แต่ว่าเต็มที่ก็น่าจะมีแค่แท่งเดียวนะ อืม ผมเดานะ คือตอนนี้มันต้อง selective buy แล้วก็เล่นเร็วๆมากเลย ไปถือ อีแรงค่าอีแรงงึงงักเนี่ย ผมว่ามีโอกาสโดน โดนสูงนะครับ อย่างไทยคมก็ไม่ไปเนาะ อืม เอ่อ เอส พี อาร์ ซี ต้องรอพักสักพักหนึ่งเนาะ ค่าการกลั่นน่าจะเหลือเก้าเหรียญ ตัวไหนเล่นได้เหรอ เอ แอล ที งบดีขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอดูนะ ตัวไหนจะมา daytrade ได้ เออ ดูจากสภาพวันนี้ก็ไม่น่าได้ น่าจะมีแค่นี้นะ เท่าที่ผมเห็นนะ เดี๋ยวขอดูใน Top Gainer มีดีๆไหม เดี๋ยวเปิดดูกันพร้อมๆกันเลยนะ เผื่อมาฟาดสักสามสี่ตัวยง ยงก็ มันก็เป็นทรงแบบยังไม่ใช่นะ มันก็จะเล่นยาก ครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเอา เอา เอาไว้เท่านี้ดีกว่า เนาะ ก็มีไทยคมนะ มี ที พี เอส นะ เออ แล้วก็มี อะไรวะ ประพัฒน์ นะ ประพัฒน์นะครับ ประพัฒน์นี่ เดี๋ยวผมให้ดู ผู้ถือหุ้นนะ นิดนึงนิดนึง ปลาพัฒน์ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ผมไม่เคยดูหุ้นตัวนี้นะ เคยแต่ daytrade แต่ไม่เคยเอามานั่งดูว่ามันคืออะไรนะ Market Cap นี่ แปดร้อย ล้านเองนะเพื่อนๆ ไอ พี โอ นี่ หนึ่งจุดห้า บาทนะ เท่ากับเพิ่งขึ้นมาเด้งเดียวเองนะ นี่นี่นี่ อนุรักษ์บุญแสวงนะ ชื่อที่แบบคุ้นๆนะ คุ้นๆนะ อันนี้นามสกุลเดียวกับคุณหมอพงศักดิ์นะ เออ ส่วนอันนี้จะเป็นกรรมการทั้งนั้นเลยนะ เกตุนุติ ลือสกุล จุลพันธ์ อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย มีไทย เอ็นวี ดี อาร์ ด้วย โอเคฮะ อันนี้คือน้องน้ำเป็นกรรมการหมดเลยนะ ผมไม่แน่ใจก็เป็นเพื่อนกันแล้วมาร่วมทุนกันทำ ทำบริษัทหรือเปล่าเนาะ นะครับ ก็ให้ให้ดูผู้รายชื่อผู้ถือหุ้นว่า เออ มี วี ไอ นะ แปลว่าก็ไม่น่าจะใช่หุ้นเน่านะครับ หรือหุ้นปั่น เพราะด้วยการที่เขากรองมาแล้วหนึ่งรอบเนาะเดี๋ยวผมให้ดูภาพใหญ่นิดนึง ถ้าเกิดว่าเราได้จุดดีๆ เนี่ย แล้วมันไปเนี่ย วี ไอ มาพับ เราอาจจะถือก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะ ขอดู time frame week นิดนึง คือหุ้นหนึ่งตัวมันเล่นได้หลายอย่างเนาะเราก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆ นี่สวยว่ะ เห็นปะนี่สวยจริง หมายความว่ากราฟมันสวยนะ เนี่ย break ไอ พี โอ break ปุ๊บตีเส้นกดเบรกก่อนเปี้ยงนะ แล้วก็เบรกหัวที่เล่นกันนี่ตึ๊บ เดี๋ยวเส้นมันเยอะไปหน่อยแถวนี้นะ โอเค เนี่ยนี่คือ time frame week นะเพื่อนๆ เห็นปะมันโอเคเลยนะ มันโอเคในที่นี้หมายความว่า มันดูมีระเบียบวินัยมากแม้ในภาพระยะสั้นมันจะสวิงนะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อให้ถูกจุดเนี่ย หรือใกล้เคียงกับจุดที่แบบ stop loss มันต่ำๆเนี่ย เช่นแนวรับเนี่ย เช่นตรงไหน เช่นแถวๆนี้ หัวเดิมเนี่ยแถวๆนี้ หัวเดิมแถวๆนี้เนี่ย มันก็มีโอกาสเหวี่ยงขึ้นไปนะ ใช่ป่ะพอดูนี่ ตัว divergence ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย มันถูกเคลียร์ด้วยตัวนี้แล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ เออ มันลงมาแล้ว มันลงมาแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวนี่นะ แนวรับนะ นี่ Sto ใน time frame week เนี่ยกำลังวนขึ้นนะ เราอาจจะเล่นได้สักรอบหนึ่งนะครับนะสำหรับถือระยะกลางนะครับ ส่วนระยะสั้นก็ตามแผนเลยครับ เบรก สองจุดสามสอง ก็จัดขึ้นไปเลยครับนะมันกำลังจะเหวี่ยงขึ้นไปแล้ว จะเหวี่ยงขึ้นไปแล้วนะครับ โอเค ยังไงก็สู้ๆครับเพื่อนๆ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ